ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส สบาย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  มากันแล้วครับกลับสวัสดีบรรดามิตรรักแฟนๆทุกทุกท่านดีเจเสียงหล่อจากจังหวัดอุบลราชธานียูทูบเบอร์ช่อง หนุ่มอุบลคนระยองวันนี้มาออกกำลังกายนะครับให้บรรดามิตรรักแฟนๆได้ชมกัน ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส เอาที่สวนสุขภาพปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับจึกจักจึกจักจึกจักอยู่นะครับในช่วงนี้ ดีเจเสียงหล่อนะครับ ดำเนินรายการและออกกำลังกายให้กับบรรดามิตรรักแฟนๆได้ชมกันในช่วงนี้ เข้าไปในยูทูบเบอร์กดเข้าไปนะครับอย่าลืมนะครับช่องหนุ่มอุบลคนระยองกดพิมพ์เข้าไปนะครับ รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวัง การออกกำลังกายก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับโอ้ยแน่นอนแน่นอนเอาชึกจักจึกจักจึกจักนะครับ อ่าเป็นจังไดเนาะเหงื่อออกหรือยังเหงื่อออกหรือยังละเนี่ยว้าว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 เออหนึ่งสองสามเออ เอาอีกเอาอีกเอาอีกหนึ่งสองสามเอ้ยเกือบไปได้หรือเปล่าเนาะทีนี้นอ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 โอ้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  หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะครับโอ้ แน่นอนครับบรรดารักแฟนๆมาออกกำลังกายด้วยกันเด้อ ยังไงยังไงก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับมามามานะครับมาออกกำลังกายอ่ะโยกซ้ายโยกขวาโยกขวาโยกซ้ายนะครับ ออกกำลังกายอึบอับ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  ว้ายมันจะเหนื่อยหรือเปล่านี่เหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วเออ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 โอ้โอ้ เอาวิ่งวิ่งวิ่งซ้ายวิ่งเอาวิ่งซ้ายวิ่งวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอาวิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งว้าอ่ะอ่ะ โอ้ ก็อย่าลืมนะครับเข้าไปในช่อง YouTube กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบรรดารักแฟนๆ ทุกทุกท่านนะครับที่มา ช่วยกันกดไลค์กดติดตามก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เออขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับบรรดารักแฟนๆทุกทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นสนามกีฬานะครับ สนามออกกำลังกายนะครับ ของอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอปลวกแดง หรือว่าใกล้กับโรงพักอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ สวนสุขภาพนะครับ เออมีชื่อว่าสวนสุขภาพอำเภอปลวกแดง แนวรั้วของสวนสุขภาพนะครับ เออ หนุ่มอุบลคนระยอง เอ่อยูทูบเบอร์ช่องหนุ่มอุบลคนระยองก็มาออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ แต่ในช่วงนี้หยุดไปแปดเดือน เพราะว่าโควิดนะครับ ไม่กล้าออกกำลังกาย วันนี้กำลังจะมาเริ่มใหม่ครับ สวนสุขภาพสนามก็ปิดไปด้วยนะครับ ไม่ได้เปิดนะครับ ก็ มาออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับบรรดารักแฟนๆทุกทุกท่านนะครับ ดูวิวทิวทัศน์นะครับ นี่ก็เป็น สนามกีฬาของ ที่ว่าการอำเภอปลวกแดงนะครับ นี่คือสนามกีฬา ในช่วงนี้นะครับหลังคาสีเขียวสีฟ้าเนี่ยก็เป็นที่ว่าการอำเภอปลวกแดงนะครับหลังคาสีฟ้านะครับ แล้วก็ถัดๆกันไปนั้นก็จะเป็น เป็นเป็นเป็นโรงพักหรือว่าสถานีตำรวจนะครับ ถ่ายเวิบวาบเวิบวาบให้ท่านได้ดูทั้งฟ้าทั้งดินด้วยนะครับ <laughs> นี่คือโรงพักนะครับ หรือว่าสถานีตำรวจปลวกแดงนะครับ ซูมเข้าไปซูมเข้าไป อ่าซูมเข้าไป นะครับ นี่คือสถานีตำรวจเอาถ่ายนกถ่ายหนูให้ท่านได้ดูได้ชมกัน เออ ดูดูดูนะครับ นี่คือสถานีตำรวจอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ที่ออกกำลังกายก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปกดพิมพ์คำว่าหนุ่มอุบลคนระยอง ท่านจะได้พบกับ เสียงภาคนักภาค ที่ชำนาญงานนะครับ ในสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ